เอาเลย
เอาต้นไม้มาเลยยัง ไม่ตาไม่ตาเนี่ยครับลูกตะกี้นะตรงนี้ตัวมันเป็นเดียว
นี่เต้นี่เต้ปลูกกันเต้นี่
ตอนนี้เวลาปลูกไก่ตา เฮ้ยปะวมเดี๋ยวให้แต่ได้
มาทางนี้จ้า ไปที่บ้านนะผมเองมา ไป เดี๋ยวผมต้องคนนะ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
ไอ้แต่ได้หนังไปโอเค ได้เดินเลยนะ
เดี๋ยวไม่มีคนดูแลต้องปลูกในวัดนี่แหละ จะได้มีคนดูแล
เนี่ยนี่
เดียว ใต้ในวัด ถวายเทียน ตำรวจถวายเทียน 5 คน
ครับผม
หมู่บ้านนั้นไป ลูกกันรับแข่ง
น้อยแต่ละวัดเพื่อมันติด
เดี๋ยวรถทีเดียวเลยครับหลายต้น
น้อยมีแอนบางไม้ ท่านน้ำได้ถูกไหม ได้ตังค์ครูไปได้แล้ว
ไปหาคนพูดมาตั้งแต่คนเราอยู่
ทุกคนนะครับทุกคนในบ้านไม่ต้องปลูกต้นไปซื้อต้นไม้อยู่เดี๋ยวรักต้นไม้คนครับรักต้นตะเกียบแต่ที่ต้นกับหนึ่งสองสามที่ติดตาประจำอยู่เลยครับติดต้นไม้ครับ
อ๋อรักต้นไม้ก่อน ไม่ตก ตรงไหนเราอะนี่อันนี้เนี่ยต้นไม้ ต้นไม้เร็วต้นไม้กัน
ต้นกับต้นเต้า พี่นั่นได้รู้ตรงนี้ได้รู้ที่
ด้านหน้าด้านหน้า
เอา ม้วนเชิญครับตอนนี้ครับ ในหมดดักหมดดักเอาอีกตอนนึง หมดตู้ตอนนี้หมดดักตรงนี้ครับตรงนู้นแต่วัดกำนันตาแดงครับตรงนู้น หมด หมดเนี่ยครับผมป้ามาแล้วครับยืน ปลาประจำเลยครับปลาประจำ
ไปดิไปลงไปก่อน
ต้นไม้ที่ไม่ได้ปลูกนี่ก็คือไอ้ก้อนกับเด็ดสีแล้วต้นไม้นี้ตอนนี้เราได้ปลูกต้นไม้ได้ปลูกต้นไม้กับ ปลาประจำ
ว่าเป็นว่าบาดลง
ครับ
ได้ครับได้ครับ เราได้พบกับเราจัดนะ ได้พบกับเราจัดนะต้นไม้ดิ ต้นไม้นะ
เป็นพึ่งกากระปอกต้นไม้
นั่ง โยกาคิ
ไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวได้จะปาไปด้วยนะครับ
มีด้วยการให้ กลับได้เลยครับ
กำนั่นไง โจก็ติดจริงเรา ได้ปลายนู้นได้โจกับปลายนี้ก็ได้เนียดไปก่อนก็ได้ครับเนียดไป เนียดไปก่อนก็ได้ก้มเลย
ได้ฮะได้มาได้มา
เข้ากรงเข้ากรง
กินแล้วมาเดี๋ยว เร็ว มาที่นี่ก็
ใกล้โบตะวัน ปลามาจากที่เหลี่ยม โคตรปลานะตา